วันนี้พามาดูที่ดินแปลงใหญ่ๆนะครับ ราคาถูกๆ เนื้อที่ สี่สิบสาม ไร่ สอง งาน สามสิบเอ็ด ตารางวานะครับ แปลงนี้ เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ผ่านมานะครับ แวะมาอัปเดต ภาพแปลงที่ดินสวยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ วันนี้พามาดูที่ดินแปลงใหญ่ๆนะครับ ราคาถูกๆ เนื้อที่ สี่สิบสาม ไร่ สอง งาน สามสิบเอ็ด ตารางวานะครับ แปลงนี้ เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ผ่านมานะครับ แวะมาอัปเดต ภาพแปลงที่ดินสวยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้พามาดูที่ดินแปลงใหญ่ๆนะครับ ราคาถูกๆ เนื้อที่ สี่สิบสาม ไร่ สอง งาน สามสิบเอ็ด ตารางวานะครับ แปลงนี้ เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ผ่านมานะครับ แวะมาอัปเดต ภาพแปลงที่ดินสวยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่บ้านท่าขี้เหล็กนะครับตำบลหินดาด อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นที่ดินแปลงใหญ่ สี่สิบสาม ไร่ สอง งาน สามสิบเอ็ด ตารางวานะครับ มีหน้ากว้างติดถนนหินคลุกนะครับจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้จะเป็นด้านหน้าของแปลงที่ดิน หน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมตรนะครับ เป็นที่สูงอยู่บนเนินนะครับเป็นเนินหลังเต่าเลยนะครับแปลงนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมตรนะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างบริเวณนี้นะครับ อ่า จะเป็น อ่าที่สาธารณประโยชน์นะครับ ส่วนบริเวณด้านท้ายของเรา อ่า บริเวณหัวมุมนะครับก็จะเป็น คลองน้ำสาธารณะนะครับของเราจะอยู่ติดกับ ที่ดินสาธารณะนะครับเป็นที่นสลนะครับเป็นหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงนะครับ แปลงนี้เจ้าของขายยกแปลงนะครับ ในราคาไร่ละ แปดหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับ เข้าออกสะดวกนะครับอยู่ใกล้กับถนนลาดยาง ทั้งสองด้านเลยนะครับ ทางเข้าที่ใกล้ที่สุดนะครับก็จะเป็น บริเวณ บ้านปราสาทใต้นะครับจะมี ด้านข้างโรงเรียน บ้านปราสาท พิทยาคมนะครับ เข้ามาทางนั้นจะง่ายและก็สะดวกนะครับ ไฟฟ้าประปายังไม่มีนะครับห่างจากเสาไฟฟ้าต้นสุดท้าย อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน ชมแนวเขตที่ดินนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงค่อนข้างใหญ่นะครับ อาจจะเดินชมได้ไม่ทั่วถึงนะครับจะขออนุญาต เดินรีวิวบริเวณโซนด้านหน้านะครับแล้วก็ บริเวณด้านท้ายและด้านข้างนะครับจะให้ดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเรา ตามที่ทีมงานได้ตีเส้นไว้ให้นะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับเป็นแปลงที่อยู่ด้านหลังผมนะฮะจะเห็นเป็นเนินๆทั้งหมดเลย ดินดีนะครับดินไม่เค็ม เจาะบาดาลได้ด้วยนะครับฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็น บ้านของชาวบ้านนะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมแนวเขตแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะหันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินจะเป็นถนน ตรงนี้เลยนะครับ ยาวติดถนนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเมตร ฝั่งตรงกันข้าม อาจจะใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็มีการเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้เป็นบ้านสวนของชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับ ของเราจะเป็น ที่โล่งๆแบบนี้เลยนะครับเป็นที่ ไม่ได้ทำประโยชน์นะครับ เดิมทีจะเป็น ที่ดินที่ หลุดจากการขายฝากนะครับมาหลายปีแล้วนะครับน่าจะประมาณสิบกว่าปีได้ เจ้าของที่ดิน ได้ปล่อย ทิ้งไว้นะครับโดยที่ไม่มีการเช่าแล้วก็ไม่มีการทำประโยชน์นะครับ วันนี้มีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ จึงต้องการขายให้กับท่านที่สนใจ เดี๋ยวจะพาเดินชมภายในแปลงที่ดินนะครับ ลักษณะของดินจะเป็นดินปนทรายนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมี อ่าเป็น หินนะครับ เป็นหินบ้างนะครับ ไม่เยอะนะฮะ มาบุกเบิกนะครับ พัฒนานะครับ ปรับเป็นพื้นที่ทำการเกษตรได้ ห่างจากหมู่บ้านห่างจากชุมชนมาก็ประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรนะครับ นี่นะฮะเป็นที่โล่งๆแบบนี้นะครับ ชาวบ้านก็จะใช้ เป็นที่เลี้ยงวัวนะครับ เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอด้วยนะครับ แปลงนี้ โฉนดใบเดียว รูปแปลงค่อนข้างสวยนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านท้ายก็จะมี ส่วนที่อยู่ติดกับคลองนะครับ แล้วก็ติดกับที่สาธารณะนะครับ ทางด้าน ทิศเหนือนะครับ เป็นที่สาธารณประโยชน์ เป็นที่โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ที่สูง อยู่บนเนินนะครับ ไม่มีน้ำขัง ไม่เคยมีน้ำท่วมนะครับ มาพัฒนามาบุกเบิกนะครับ ปล่อยให้เช่า ทำการเกษตรได้เลยนะครับ บริเวณรอบๆไม่มีดินเค็มนะครับ แปลงใหญ่นะครับ ราคาถูกด้วยนะครับ บริเวณนี้ซื้อขายกันไร่ละไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อ่าสำหรับแปลงนี้เป็นที่ดินที่หลุดจากการขายฝากนะครับ ทางเจ้าของที่ดินหรือเจ้าของโฉนดเนี่ยต้องการ ขายเพื่อเอาเงินคืนแค่นั้นเองนะครับ ขายถูกๆในราคา ไร่ละ แปดหมื่น บาทนะครับ ยกแปลงเป็นเงิน อยู่ที่ สามล้านห้าแสน บาท ก็ยังสามารถต่อรองได้อีกเล็กน้อยนะครับ นี่นะฮะ ลักษณะของที่ดินจะ slope จาก ตรงกลางนะครับ ลงมา ด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะ slope ลงไปไปหาคลองด้านหลังนะครับ วันนี้มาเดิน ให้ชมภายในแปลงนะครับ ส่วนด้านหน้าก็ตามภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับหน้าแปลงที่ดิน อยู่ห่างจากถนน สี่เลนนะครับ เส้น ด่านขุนทดชัยบาดาลนะครับ มาประมาณสี่กิโลเมตรแค่นั้นเอง บริเวณด้านข้างโรงเรียน ปราสาทพิทยาคมนะครับ ของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลหินดาด อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณ ทางด้าน ทิศใต้นะครับ โซนทางด้านทิศใต้ สี่สิบสาม ไร่สองงานสามสิบเอ็ดตารางวานะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่ สามารถมาทำโซลาร์ฟาร์มก็ได้นะครับ ส่วนฟาร์มเลี้ยงสัตว์อันนี้จะไม่เหมาะนะครับ เนื่องจาก อาจจะขออนุญาตทำประชาคมไม่ผ่านนะครับ เนื่องจากอยู่ใกล้หมู่บ้านใกล้ชุมชนด้วยนะครับ รัศมีการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์อาจจะไม่ผ่านนะครับ สำหรับโซลาร์ฟาร์มสามารถทำได้เลยนะครับ เป็นที่สูงอยู่แล้วนะฮะ ระดับพื้นดินก็น่าจะ อยู่สูงกว่าถนนด้านหน้าเล็กน้อยนะครับสำหรับในส่วนของตรงกลางแปลงที่ดิน จุดสิ้นสุดแปลงที่ดินของเรานะครับ อาจจะมาสิ้นสุดบริเวณนี้นะครับจะมี แถวของ คะนานะครับหรือว่าต้นยูคาอยู่ตรงนี้นะครับ ห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดมาประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตร ไปลพบุรีนะครับไปลพบุรีก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับ จากกรุงเทพมหานครมาจนถึงแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบกิโลเมตร ถนนมิตรภาพหมายเลขสองนะครับบริเวณแยกต่างระดับสีคิ้ว อยู่ห่างจากนี้ไปนะครับประมาณห้าสิบกิโลเมตร นี่นะ จะเป็น จุดสิ้นสุดแนวเขตของเรานะครับ อยู่บริเวณแนวคันนาตรงนี้นะครับ ยาวตรงไปนะครับ สามร้อยยี่สิบแปดเมตรนะครับไปจนถึงด้านท้ายเลยนะฮะ อ่าอันนี้คือ จุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดอีกด้านหนึ่งนะครับยาวตรงไปหนึ่งร้อยแปดสิบสามเมตร อ่าแนวเขตตรงนี้จะเป็นทางด้าน ทิศใต้นะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินจะเป็นทางด้านทิศตะวันออก ฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้าน เจาะบาดาลได้นะครับดินดี ปลูก ต้นไม้นะครับ ทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ ทำการเกษตรนะครับ ไร่มันไร่ข้าวโพดทำได้นะครับเป็นสวนป่าก็ได้ ราคาไม่แพงนะครับสามารถ เช็คราคาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บ้านของ ชาวบ้านนะครับ ด้านหน้าที่มองเห็นหลังคาขาวๆนะครับจะเป็นถนนใหญ่ อันนั้นจะเป็น ลานมันนะครับลานมันไม่มีกลิ่นนะครับ ห่างจากแปลงของเราไปก็ประมาณ แปดร้อยเมตรนะครับ จะเป็นลานมัน ไม่มีกลิ่นไม่มีฝุ่นนะฮะ อันนี้เคยมารีวิวสองรอบแล้วนะครับวันนี้ฝนตกใหม่ๆอ่าอากาศปิดหน่อยนะครับอากาศร้อนหน่อย ไม่มีกลิ่นนะครับรบกวนไม่มีฟาร์มเลี้ยงสัตว์อยู่ใกล้ๆนะครับ จะมีเฉพาะ แพะแล้วก็วัวของชาวบ้าน ใครที่สนใจที่ดินแปลงใหญ่ๆราคาถูกๆนะครับใครที่มีกำลัง ซื้อเก็บไว้พัฒนาหรือเก็บไว้ทำกำไรต่อได้เลยนะครับราคานี้หาไม่มีแล้วนะครับเป็นที่ดินที่หลุดจากการขายฝาก ราคาไร่ละ แปดหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับถนนหน้าแปลงที่ดินก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ประมาณหกเมตรนะครับ รถที่ใช้ในการสัญจรก็จะเป็น รถของชาวบ้านนะครับ ในการเข้ามา ทำการเกษตรนะครับเป็นถนนหินคลุกอยู่นะครับปัจจุบันนี้ ในตัวเนื้อของถนนหินคลุกก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่เมตรนะครับความกว้างของถนนก็จะกันไว้ประมาณหกเมตร เชื่อมต่อไปยังถนน สี่เลนด้านหน้าได้นะครับ ห่างจากถนนเส้นสองศูนย์หนึ่งสีคิ้วชัยภูมิ ประมาณ สิบแปดกิโลเมตรนะครับ เป็นทางแยกจาก ด่านขุนทดไปยังชัยบาดาลลพบุรีนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้นะครับ โฉนดครุฑแดงนะครับแอดไลน์เข้ามาขอดูโฉนดได้นะครับโฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระนะครับสี่สิบสามไร่กว่านะครับ ไร่ละ แปดหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ